สวัสดีค่ะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะ วันตรุษจีน 2567 สำนักงานคลังจังหวัดสกลนครก็ขอประชาสัมพันธ์ช่องทางการให้บริการ ช่องทางการให้คำปรึกษา แล้วก็ช่องทางรับเรื่องร้องเรียนนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน TikTok ที่มีชื่อว่าคลังสกลระเบอนะคะ ก็จะมีการเผยแพร่เกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับการเงินการคลังระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง รายงานผลการใช้จ่ายเงินงบประมาณภาพรวมจังหวัดสกลนคร งบจังหวัดสกลนคร งบกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน 2 งบเงินอุดหนุนเฉพาะกิจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีนะคะ อีกทั้งยังมีในเรื่องของรายงานภาวะเศรษฐกิจของจังหวัดสกลนคร ไม่ว่าจะเป็นรายเดือนรายไตรมาสนะคะ และสุดท้ายก็จะมีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับกิจกรรมของสำนักงานคลังจังหวัดสกลนครค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องคลังสกลระเบิดนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานสำนักงานคลังนะคะ แล้วก็เพื่อรับข้อมูลข่าวสารดีๆ จากสำนักงานคลังจังหวัดสกลนครค่ะ ขอบคุณค่ะ